สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องรอยคล้ำใต้ตาหรือว่าใต้ตาหย่อนคล้อยนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติและทำง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถใช้พอกทั้งผิวหน้าได้ด้วยนะคะ เพื่อจะลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะวาสลีนจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวและลดผิวแห้งแตกลายของผิวนะคะชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยช่วยเรื่องลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาหรือว่าร่องน้ำหมากร่องลึกๆได้นะคะสำหรับวาสลีนเราจะใช้วาสลีนหนึ่งช้อนชานะคะ
ส่วนผสม
เรานำวาสลีนนะคะไปละลายในไมโครเวฟหรือว่าบนน้ำร้อนก็ได้นะคะ ให้ตัวเนื้อวาสลีนเขาละลายค่ะ เพื่อเราจะได้ผสมง่ายขึ้นค่ะนะคะวาสลีนละลายเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นแตงกวานะคะสำหรับแตงกวาเราจะใช้แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะคะนำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะสำหรับแตงกวาเขาจะมีฤทธิ์เย็นที่ช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยบำรุงผิวพรรณเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นและชะลอการเกิดริ้วรอยและลดอาการบวมแดงนะคะให้แตงกวาปั่นหนึ่งช้อนชา ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นมะเขือเทศนะคะ สามารถใช้เป็นมะเขือเทศสดหรือว่าน้ำมะเขือเทศก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นายจะใช้แค่ครึ่งลูกนำไปปั่นเช่นกันค่ะ นี้เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาเช่นกันค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็สำหรับสูตรนี้สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ เรารอตัวเนื้อครีมให้คลายความร้อนก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำเนื้อครีมนี้นะคะ มาทาไว้ที่ตุ่งถุงใต้ตาได้เลยนะคะ สามารถนำมาทาถุงใต้ตาหนาๆไว้ได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถทาทั้งใบหน้าและลำคอได้นะคะ เพื่อจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสลดริ้วรอยลงด้วยค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ และสูตรนี้นะคะสามารถทำได้เป็นประจำทุกวันได้เลยนะคะสำหรับวิธีการล้างนะคะ ให้ใช้น้ำอุ่นเช็ดออกก่อนหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นสามารถล้างด้วยล้างด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะสำหรับสูตรนี้สามารถมาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สามารถทำได้ทุกวันและทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ